สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับมาแล้วนะครับ ขึ้นแล้วน้องมาแล้วครับเป็นขึ้นเวที ก็อันนี้เฮียหมูเก็บบรรยากาศ คอนเสิร์ตน้องต้นข้าวนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายแนวนอนนะลืมไปตั้งแนวตั้งเลย แล้วก็เป็นบรรยากาศที่เป็นงาน private เป็นงานปิดนะครับเพราะฉะนั้น เฮียหมูก็เลย ถ่ายเจาะไปที่น้องอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้แพนนะครับ เอามาแล้วเพลงแรกเปิดด้วยดาวเรืองดาวโรย
ข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมืองชื่อเขาเฟืองเลืองลือ เป็นดาราหน้าปก เสือ ถ้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวแววดาวเรืองชักเลืองเรื่องรอง แนวจ้องแนวมองความผุดพองแพรวพราวคำเยินยอ กันเกลียวกราว ด้วยภาษา เวลาเย็น พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ก็เขินใจ แต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องข้าใหญ่ขึ้นมา งามดาวเรืองหรืองามแววดาวสิ้นสุดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้า งามดาวเรืองดอนไอ้หนุ่มสาวมา เรียกมา ดาวโรย สวัสดีจ้า
อันนี้ต้องเฮียหมูจะไม่ ได้แพนไปไหนนะครับเจาะที่น้องอย่างเดียวเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะ
พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ก็เขินใจ แต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องข้าใหญ่ขึ้นมา งามดาวเรืองหรืองามแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลาย เป็นข้าวกลับนา งามดาวเรืองดอนไอ้หนุ่มสาวมา เรียกมา โร ขอบคุณค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งนะคะหนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะมาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์68 สมัยปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้หนูมีความรู้สึกดีใจมากนะคะแล้วก็มีความสุขมากมากเลย ที่ได้มาร้องเพลงในวันนี้นะคะวันนี้ก็เป็นงานเลี้ยงแบบว่ารู้สึกว่าค่อนข้าง VIP มากเพราะว่าใกล้ชิดเป็นพิเศษ private มากเลยนะคะ แบบว่างานกันเองมากๆเลย ไม่เหมือนคอนเสิร์ตเลย เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะเรียนเชิญเจ้าภาพขึ้นมามอบทุนการศึกษานะคะสักนิดนึง
ช่วงนี้เจ้าภาพ
สวัสดีค่ะ
ขึ้นมอบรางวัลก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังรวมพลังกันมามอบรางวัล
ปู่
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้อง
คุณ
ขอขอบคุณน้องต้นข้าวนะฮะที่ ให้เกียรติมาในงาน วิสุทธิ์ 14 ซึ่งเราจบปีการศึกษา 2514 น้องต้นข้าวจบ วัดใต้ปีอะไรครับ
จำไม่ได้แล้วค่ะ จบ
ก็
ปีที่แล้ว
คงไม่ต้องพูดนะฮะ เพราะ งั้น ดำเนินการต่อ ตอนนี้ขอเชิญท่านสมเกียรตินะครับ ซึ่ง
ดีกว่า
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
มอบรางวัล มอบทุนการศึกษานะคะ
เรียนเชิญท่านสมเกียรติครับ น้อง
พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
ต้นข้าวไปยืน
พ่อสมเกียรตินะครับ พ่อสมเกียรติขึ้นเวทีครับมีมุก โดนไม่ไหว
ก็
นี่นะนี
ขอ่เชิญท่านสมเกียรติมอบทุนการศึกษาให้กับน้องต้นข้าว
คือผู้ที่ประสานงานนะ
ผิดด้านนี้
พ่อสมเกียรติ
อ้าวทางนี้ฮะทางนี้ฮะนั่นคุณแจงฮะนั่นคุณแจงน้องต้นข้าวอยู่นี่ครับนี่ทางนี้ทางนี้
นี่นะพ่อสมเกียรติจะเป็นเหมือนหัวหน้ารุ่นหัวหน้ากลุ่มนะครับ
แล้วแจงใส่เราจะหน้าตาเหมือนกันเกินแล้วแหละ
ก็เป็นผู้ที่ประสานงาน
สวัสดีค่ะ
ทีมหมูประสานงานเรื่องมาการทำ
เสียงปรบมือให้คุณพ่อ
ไลฟ์สดวันนี้นะ
หน่อยจ้า อ๋อคุณปู่ ค่ะ พี่
อยากจะไป ไปสิเชิญไป แฟนจะลาน้ำตาจะร่วงเดินคู่แฟนควงส่งขึ้นรถไฟ
มีส่งแฟนขึ้นรถด้วย
แฟนจะลาบ้านป่าไปกรุงเทพปลายทางแสนจะห่างไกล ขออวยพรให้ปลอดภัยเถิดนะ
ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือให้คุณปู่หน่อยจ้า ร้องเพลงเก่งมากนะคะสงสัยจะดูคอนเสิร์ตหนูบ่อย
สวัสดีครับเพื่อนๆวิสุทธ์14ทุกท่าน วันนี้เป็นงานเลี้ยงรุ่น ของผู้ที่เพื่อนเราที่ร่ำเรียนมาด้วยกันวิสุทธ์จบปีการศึกษา 2514 ที่เราเรียกสั้นๆว่ากลุ่ม14วันนี้ต้องขอขอบคุณ หลาน เหลนต้นข้าว กับทีมงานที่มาให้ความบันเทิงความสุขความรื่นเริงแก่พวกเราณโอกาสนี้พวกเราก็มีน้ำใจ รวมกันคนเล็กคนละน้อย เพื่อ ให้เป็นมอบให้น้องต้นข้าวใช้เป็นการทุนศึกษาในอนาคต อาจจะเป็นเพียงเล็กน้อย ก็คงพอช่วยให้น้อง ได้ ร่ำเรียนวิชา อย่างน้อยประวัติศาสตร์ก็ได้เกรด 4อย่างน้อย วิชา ได้ที่2ภาษาไทย ฉะนั้นเงินทุนจำนวน 8,200 บาทนี้ ขอมอบให้น้องเพื่อ เป็นการศึกษา อนาคต เหมือนเตี่ยผมว่าจะได้เป็นเจ้าคนนายคนต่อไป ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือให้คุณปู่หน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ
ป้าแจงมอบที ป้าแจงมอบที
ขอบคุณคะ
ให้ป้าแจงมอบเห่รอ
ค่ะ
มีเสียงรถนะครับท่านผู้ชมร้านติดถนน
อ๋อ
เอาอย่างนี้
มงกุฎมอบด้านหน้าเวทีเลยก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวน้องต้นข้าวลุงไอ้ปูเดินไม่ไหวเนี่ย
ค่ะป้าแจงช่วยหน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณปู่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรับมงกุฎหน่อยดีกว่านะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว ต้นข้าวเขาเป็นเด็กดีอยู่แล้ว
ค่ะ ขอบคุณคุณปู่มากๆนะคะมีการมอบพวงมาลัยทุนเป็นทุนการศึกษานะคะแล้วก็มีมงกุฎด้วยตอนแรกหนูไม่คิดว่าจะมีมงกุฎด้วยนะคะงานนี้เพราะว่าเป็นงาน private นะคะคิดว่าคงจะเป็นกันเองแบบว่าเบาๆงานเบาๆนะคะ เดี๋ยว รับฟังเพลงต่อไปเลยดีกว่าค่ะ คืนนี้เมื่อปีกลายค่ะ
มาเพลงนี้นะครับคืนนี้เมื่อปีกายเพราะมากครับเพลงนี้
งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว เกี่ยวก้อยเรียวเรียว มีเธอคล้องเกี่ยวก้อย เดิน แต่ ปีนี้มันดูคันคา ไม่มีผู้เดินเชิญชมเที่ยว งาน ปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น มีภาพยนตร์ มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อนสาวๆเขาอารมณ์หวาน ใบหน้า เบิกบานพร้อมมีแฟนเกี่ยวแขนจูเจ เศร้า เศร้าแต่เราคนดี ขาดผู้เดินเที่ยว เดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้ มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูเจ ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลา เคยเคล้าคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็มี โทคำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจ หายหายไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลาย มารวม ปิดทอง เคยเคล้าคลอกันชิงช้าสวรรค์ก็มี ทุกค่ำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจ หายหายไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลาย มารวม ปิดทอง ขอบคุณค่ะ จบแล้วนะบทเพลงคืนนี้เมื่อปีกาย ขอบคุณค่ะ ฟังเพลงเพราะๆต่อไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาแล้วขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม จูบแล้วลาเดี๋ยวฟังเวอร์ชั่นจูบแล้วลาที่การเป็นยังไงครับ
ลม จูบลูบไหลข้าวรวงจนเม็ดข้าวร่วงทำโอสวงเราเสียว นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียว หนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอจูบที พอ จูบเราแล้วก็ลา บอกฉันเพียงว่า เขาจากหลายปี คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบฉี่ ไม่มีแม้ เงา มองข้าวใบเรียว ลมไล่จูบกราวเกลียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา เขาเอียงหน้าแอบ แนบดวงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซาว่ารักเราเข้า ฟ้า มองเจ้านกเขาคู่กัน รอดรักกันลัน ไม่ กันเลยนะ ขอบคุณ แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอ อยท่า จูบแล้วลา ไป เลย มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลาน ไม่กัดกันเลยนะ แฟนของเราสมัยมาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลา ไป เลย ขอบคุณจ้า โหงานนี้ต้องเรียกว่ายังไงดีคะพ่อพ่อแม่แม่จ๋าอย่างนี้ได้ไหมคะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋า ไม่ได้ยินเลยนั่งกินข้าวกันแบบว่าไม่สนใจหนูแล้วนะคะ แต่หนูกลับเลยดีกว่าหนูว่า พ่อพ่อแม่แม่จ๋า หนูร้องเพลงเพอไหมจ๊ะ เพอไหมจ๊ะ โอ้ย เพอจริงๆไหมคะ เหมือนไม่ได้ฟังหนูเลย ฟังอยู่ฟังอยู่ อันนี้ฟังหนูร้องเพลงแบบว่าเข้าใจรู้เรื่องใช่ไหมคะเพราะว่าแบบ วันนี้หนูรู้สึกว่าหนูแบบ แปลกมากเลยสงสัยแบบคงจะไม่คุ้นชินมั้งคะเพราะว่าปกติเนี่ยไปออกคอนเสิร์ตก็จะเจอพ่อพ่อแม่เยอะกว่านี้แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบงานเป็นงาน private นะคะก็จะแบบงานรวมรุ่นแบบว่าพ่อพ่อแม่น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเก่งๆไม่รู้จะพูดอะไรดียังไงดี พูดอะไรก็พูดเลย อันนี้ก็เหมือนจะพูดไปเรื่อยอยู่นะคะตอนนี้ หนูมีเรื่องมาเล่าด้วยนะคะ อยากฟังหนูเล่าไหมคะ วันนี้ค่ะงานใกล้บ้านหนูมาก แต่ว่ารู้ไหมคะ หนูหลง มาไม่ถูกนะคะหางานไม่เจอวนอยู่รอบเขา ไปวัดหัวนามั่งนะคะไปตรงไหนก็ไม่รู้ว่าหนูก็ งงเหมือนกันพอดีพ่อหนูอยาก advance นะคะ พาทางลัดก็เลยมั่วซั่วไปหมดหางานไม่เจอ วันนี้สวัสดีพ่อแม่ทางไลฟ์สดกับเฮียหมูใช่ไหมคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะกี่คนคะเฮียหมู กี่คนแล้วจ้า เป็นล้านเลยอ๋อยัง อะไรนะคะ13,000 14,000สวัสดีพ่อแม่นะคะ ต่างประเทศไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะคะพ่อแม่ที่อยู่ทางบ้านนะคะเราไม่ได้มางานวันนี้เป็นงานปิด ก็ มีว้าวุ่นว้าวุ่นอยู่ในไลฟ์สดนะคะว่าแบบงานที่ไหนงานที่ไหนที่แมงกะบี้อะหาหนูไม่เจอแล้วไปอยู่ริมน้ำเห็นป้าแจงเปิดอยู่ในรถนะคะก็เลยบอกป้าแจงว่าป้าแจงพี่แมงกะบี้เขาหลงเหรออะไรอย่างนี้ก็ให้บอกแล้วนะคะแต่ว่าเหมือนพี่เขาก็ยังงงๆอยู่ <laughs> ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงดี <laughs> ค่ะวันนี้เป็นงานแบบ private นะคะงานรวมรุ่น ของพ่อแม่วิสุทธ์นะคะรวมรุ่นกัน หนูได้ข่าวมาว่า หนุ่มวิสุทธ์หล่อจริงไหมจ๊ะ จริงไหมจ๊ะหล่อหนูเขาบอกว่าหนุ่มวิสุทธ์เนี่ยหล่อ สาวๆวิสุทธ์ก็สวยสวย สาวกาญจนาสวย
เนี่ย
<laughs> เขินเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
นะครับโอ้บอกว่ากาญจนาก็สวย
โอเคค่ะพูดเยอะแล้วฟังเพลงต่อเลยดีกว่านะคะ ทำไม เดือน ทาง แรม ถึงแรม ลา ทำไมเรา ดา รา ไม่พรางเงา ทำไม ดาว พราวแพรว แวว ไม่เศร้า ทำไมเรา ขาดเขา นั่งเหงาใจ คิดถึงคู่ คิดถึงคู่ ที่อยู่ไกล เธอไปแล้วตั้งเดือนครึ่ง คิดถึงฉันไหม ส่วนฉันคิดถึงเหลือใจ จะสั่งฝากใคร ก็กลัวไม่ ถึง เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไป คะนึง คิดถึง พี่ เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไป คะนึง คิดถึง พี่ ขอบคุณจ้า ก็กินอาหารไปด้วยรับประทานอาหารไปด้วยนะคะแล้วก็รับฟังเพลงเพราะๆต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวยี่หมูขอ
เชิญรับฟังค่ะ
stop คลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกัน EP 2นะครับเดี๋ยวเอาวิดีโอมาปรับใหม่นะครับ